สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราได้เมนูแกงป่าหมูเด้งมาฝากกันค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะทำเป็นคลิปที่สั้นๆหน่อยนะคะ กลัวทุกคนจะเบื่อค่ะ ถ้ามันยาวเกินไปกลัวทุกคนไม่อยากดูเนาะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีหมูเด้ง มีมะเขือเปราะ มะเขือพวง แล้วก็พริกแกงป่านะคะ พริกแกงเราก็ซื้อมาสำเร็จนะคะ แล้วก็มีใบกะเพราค่ะ พริกแดงหั่นชิ้นค่ะ กระชายซอย แล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ พริกไทยอ่อนส่วนใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีว่ามันมากับชุดชุดเออผักมันนะคะ ก็เลยใส่ไปด้วยนะคะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เริ่มตั้งน้ำกันเลยนะคะ เราให้น้ำร้อนขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ คนให้ละลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยคนอร์หนึ่งก้อนนะคะ จากนั้นพอน้ำมันเดือดขึ้นมานะคะ เราก็จะปั้นหมูของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนเขานิดหน่อยค่ะ กลัวมันจะติดก้นหม้อครับ ชิมรสก่อนปรุงอย่างอื่นนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะเติมอะไรลงไปบ้างเนาะ เราก็จะตัดความเค็มของมันด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่ถึงครึ่งช้อนค่ะ ประมาณปลายช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนนะจ๊ะ ชิมดูอีกทีจ้ะ เมื่อเราได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนอีกทีหนึ่งจ้ะ รอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาเราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปเลยค่ะ มะเขือเราก็จะไม่ให้มันสุกมากนักนะคะ เพื่อให้มันยังคงความกรอบนะคะ จากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้าตาของแกงป่าหมูเด้งของเรานะคะทุกคน หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ